มีใครบอกครูได้บ้างว่าความหมายคืออะไร
ผมครับ
นี่เธอกำลังอวดดีเหรอซาซาสึกะ ความเรียบง่ายและแข็งแกร่งหมายถึง มีใครบอกครูได้บ้างตรงนี้อ่านยังไง ซาซาสึกะ ถ้าเธอไม่รู้ก็ออกไปยืนหน้าห้องซะ
อะ
มีใครรู้บ้างว่าต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ยากจัง
พระอันนาทำกับข้าวผมเหรอ เธอโดนไล่ออกจากห้องนี่
ตกหดแดดเลย
ทีนี้เธอเข้าใจหรือยังซาซาสึกะ
เข้าใจอะไรอะ
นี่แหละ Blissty Style
ฮะ
ยังไงก็ตามออกไปยืนหน้าห้องซะ
อะ
ในวันที่ฟ้าฝนโปรยปรายมดตัวหนึ่งเดินตามหาด้วยความตั้งใจ
โอ้เยี่ยมมากเลยซากุระงิงั้นคนต่อไปอานะนะ
มัน
อ่านได้เลย อ่านแค่ที่เธออ่านก็ได้ก็พอนะ
ในวันที่ฝนโปรยปราย
เยี่ยมมากต่อไปซาซาสึกะ
อ๋อ
เธออ่านต่อจากประโยคของอานะได้เลย
แต่คุณครูครับ ผมขออ่านแบบปกติไม่ได้เหรอฮะ
ออกไปยืนหน้าห้องซะ
อะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
โอ้ดีมากเลย
you.
เธอร้องได้ดีมากเลยนะซากุระงิ งั้นต่อไปนะอานะเธอร้องสุดที่ร้องได้ก็พอ
เราจะทำตามสัญญา
ดีมาก
เอ๋
ออกไปยืนหน้าห้องซะซาซาสึกะ ถูกต้องเยี่ยมมาก งั้นซาสึกะออกไปยืนหน้าห้องซะ